สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดให้อีกหนึ่งข้อสงสัยไขให้อีกหนึ่งคำถามนะครับพอดีเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนแล้วแหละมีสมาชิกถามมานะครับบอกว่าอยากทราบเรื่องอุปกรณ์วางระบบน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือเทปน้ำพุ่งนะครับหรือสายน้ำหยดว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงมันใช้ดีไหมคงทนหรือเปล่าพอดีว่าหลายปีก่อนเนี่ยผมเคยใช้มานะครับก็เลยพอมีข้อมูลมาเล่าให้ฟังคลิปนี้ผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียของเทปน้ำพุ่งหรือสายน้ำหยดจากประสบการณ์ที่เคยใช้มาเมื่อหลายปีก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ที่สวนเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับคลิปนี้มาต่อให้ดูเทปน้ำพุ่งหรือสายน้ำหยดเนี่ยจะมีลักษณะเป็น พลาสติก วงกลมนะครับที่เขาม้วนติดกันมาเป็นแบนนะครับก็คือเป็นท่อพลาสติกแบบบางนะครับซึ่งจะมีรูเล็กๆตามจุดต่างๆเราสามารถนำมาต่อกับวาล์วจากท่อเมนเนี่ยใช้ได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มคือสะดวกมากข้อดีอย่างที่1เลยมีความคงทนสูงครับเพราะว่าที่เห็นอยู่นี้ที่ผมกำลังต่อให้ดูเนี่ยมีอายุ 4-5 ปีแล้วนะผมใช้มารุ่นหนึ่งก็เก็บไว้นะครับพอดีมีคนถามมาก็เลยเอาออกมาทำคลิปนี้ให้ดูข้อดีอย่างที่1มีความคงทนสูงอย่างที่2ก็คือเก็บรักษาง่ายครับเพราะว่าจะเป็นแค่พลาสติกท่อพลาสติกวงกลมเวลาเราเลิกใช้เราก็เก็บมาม้วนๆม้วนหนึ่งก็ยาว200เมตรน้ำหนักเบาครับไม่เหมือนกับท่อ PE ที่มีความยาว200เมตรม้วนใหญ่ด้วยนะครับข้อดีอย่างที่3ก็คือ น้ำที่ออกจากเทปน้ำพุ่งสามารถกระจายตัวได้อย่างช้าๆเหมือนฝนตกเหมือนละอองฝนน่ะ มันทำให้ ค่อยๆชโลมลงดินค่อยๆลงสู่ผิวดินแบบช้าๆนะครับไม่ไหลนองไปที่อื่นสามารถละลายปุ๋ยได้อย่างช้าๆทันต่อความต้องการของพืชนะครับนี่คือข้อดีอย่างที่3ข้อดีอย่างที่4ก็คือใช้งานง่ายครับไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริม ซื้อมาม้วนหนึ่ง200เมตรเอามาต่อกับท่อเมน กับวาล์วแยกย่อยได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ามันจะมีรูเล็กๆที่เขาเจาะไว้นะครับ ต่อเสร็จเปิดน้ำไปเลยเปิดปั๊มได้เลยน้ำก็จะกระจายออกสองข้างเหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับสะดวกมากเก็บง่ายใช้งานง่ายมีความคงทนสูงน้ำกระจายได้ทั่วถึงนะครับทีนี้มาฟังข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียที่ผมใช้มาก็คือ อย่างเดียวครับมันอุดตันเร็วเกิดการอุดตันเร็วยิ่งหากปั๊มเราไม่มีระบบกรองนะครับอันนี้จะตันเร็วมากใช้ไปสักพักเกิดอาการอุดตันและที่สำคัญเนี่ย แก้ไขยากด้วยนะ ที่สวนผมเนี่ยใช้วิธีการเจาะใหม่ครับก็คือเอาเหล็กแหลมเอาไม้แหลมเนี่ยมาเจาะใหม่เพิ่มรูเข้าไปนี่คือข้อเสียแต่ถ้าปั๊มที่มีแรงอัดสูงเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะไม่ตันยิ่งถ้ามีระบบกรองก็เหมาะสมเลยครับใช้เทปน้ำพุ่งหรือเทปน้ำหยดแต่มันมีข้อจำกัดก็คือสำหรับการวางระบบน้ำแปลงผักหรือพืชที่ปลูกเรียงกันเป็นแถวนะครับพืชระยะสั้นเนี่ยผมว่าระบบน้ำแบบสายน้ำหยดหรือเทปน้ำพุ่งเนี่ยเหมาะสมอยู่นะสำหรับแปลงผักเดือน2เดือน3เดือน4เดือนเราก็รื้อประมาณนี้แล้วก็วางใหม่แต่ถ้าเป็นสวนไม้ผลหรือไม้ยืนต้นเนี่ยซึ่งปลูกระยะห่างกันมากเนี่ยในช่วงปลูกใหม่เนี่ยผมว่าระบบ PE เนี่ยเหมาะสมกว่าเพราะว่าเราจี้ตรงจุดแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหนึ่งละท่อ PE 200 เมตรแพงกว่าเทปน้ำพุ่ง200 เมตร ห่างกันก็หลักร้อยอยู่นะครับเทปน้ำพุ่งซื้อมาใช้ได้เลยต่อใช้ได้เลยแต่ระบบ PE เนี่ยเราต้องมี1ละสเปรย์ปีกผีเสื้อหรือหัวน้ำหยดมาเสริมต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มละแต่ว่ามันก็มีข้อดีกว่าเทปน้ำพุ่งหากเราทำสวนไม้ผลนะครับเพราะว่าถ้าเราวางแบบ เทปน้ำพุ่งวางราบกับพื้นเนี่ยเราต้องคอยกำจัดวัชพืชบริเวณนั้น ไม่ให้มาคลุมเพราะว่าถ้าเกิดวัชพืชมาคลุมหรือหญ้าเครือมาคลุมเนี่ยมันก็จะกดเทปน้ำพุ่งไว้น้ำไม่ไหลละแต่ถ้าเป็นท่อ PE เนี่ยเราฝังดินได้หรือวางไว้กับพื้นเนี่ยวันเวลาผ่านไปหญ้าอะไรมาคลุมเนี่ยก็ไม่เสียหายรถเหยียบก็ไม่เสียหายและที่สำคัญหากมินิสเปรย์ปีกผีเสื้อเกิดการอุดตันเราก็สามารถแกะออกมาแล้วก็แก้ไขได้หรือสปริงเกอร์เกิดการอุดตันเราก็สามารถถอดออกมาแก้ไขได้นะครับแต่ถ้าเป็นระบบเทปน้ำพุ่งหรือเทปน้ำหยดเนี่ยมันอุดตันขึ้นมาเราต้องเจาะใหม่อย่างเดียวอันนี้คือข้อเสียแต่เราต้องเลือกใช้กับลักษณะงานให้เหมาะสมด้วยนะครับอย่างเทปน้ำพุ่งเนี่ยผมมองว่า ใช้กับพวกแปลงผักนะครับเหมือนแปลงผักที่เห็นนี่แหละอันนี้ผมมาต่อให้ดูนะครับก็เหมาะสมดีสำหรับระยะความกว้างของแปลงประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตรความยาวไม่จำกัดนะครับเราสามารถปลูกผักได้เพราะว่าพืชระยะสั้นเนี่ยเรารื้ออยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นสวนไม้ผลเนี่ยผมก็แนะนำให้เป็นพวกระบบ PE ดีกว่านะครับทั้งหมดนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของเทปน้ำพุ่งหรือสายน้ำหยดจากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้มานำมาเล่าสู่กันฟังก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังทำเกษตรโดยเฉพาะกำลังคิดจะวางระบบน้ำใช้แบบไหนให้เหมาะสมกับสภาพสวนของเราก็ลองพิจารณาดูขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ